สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ นักช็อปห้ามพลาดครับ Shopee หกสิบหก ปีนี้ เก็บโค้ดส่วนลดไว้เตรียมช็อปตั้งแต่เวลา สอง ทุ่มของวันที่ ห้า จนถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาโค้ดส่วนลดครับ ตอนนี้เริ่มเก็บไว้เตรียมช็อปกันแล้วครับสำหรับพิกัดเก็บโค้ดส่วนลดนะครับ ดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์แปะไว้ให้แล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและเก็บโค้ดส่วนลดไว้เตรียมช็อปกันนะครับ Shopee หกสิบหก ลดใหญ่แบรนด์แท้ เริ่มช็อปตั้งแต่ สอง ทุ่มของวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตรงนี้จะมีโค้ดส่วนลดของแต่ละวันนะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นได้กดเก็บกันด้วยครับ แนะนำให้คุณผู้ชมกดเก็บไว้นะครับ เก็บโค้ดส่วนลดเสร็จแล้วนะครับ แนะนำต่อให้คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมาเลยฮะ ก็จะเห็นดีลต่างๆนะครับสำหรับ Shopee หกสิบหก ก็ลองดูกันครับ นอกจากจะมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee แล้วเนี่ย ก็ยังมีโค้ดส่วนลดจากร้านค้าและแบรนด์ดังต่างๆด้วยครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาโค้ดส่วนลดนะครับอยู่ที่หน้านี้เลยนะฮะก็เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดไว้เตรียมช็อปกันนะครับเก็บโค้ดเสร็จแล้วนะครับส่องดีลสินค้าและเพิ่มสินค้าใส่รถเข็นไว้รอช็อปครับเริ่มช็อปตั้งแต่ สอง ทุ่มของวันที่ ห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับพิกัดเก็บโค้ดส่วนลดและพิกัดที่น่าสนใจต่างๆครับแปะไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้กดเข้าไปดูได้เลยฮะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับกำลังเล็งสินค้าชิ้นไหนอยู่คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ